รู้มือไปหาปู่นั่นล่ะ
โอ้ติ
ครับ
เออได้ยินว่าเป็นลูกเป็นเต้ากันว่าติ เป็นลูก
เบื้องบนนี่
เออเบื้องบน
เบื้องบนส่งมานี่นี่
ส่งมาแบบว่าให้ให้เป็นลูกบุญธรรม
โอเคจังได๋เบื้องบนส่งมาแล้ว
โอ้ก็ดีเด้ล่ะ ก็ถือว่า เออ
ดังว่าดังยังไงก็สิมึงแยกกันกับเขาตัว
บารมี ก็ถือว่าบารมีของอ่าสาวน้อย
เบื้องบนส่งมาให้เลยนี่
เบื้องบนเบิ่นส่งมา บัดนี้ก็ถือว่าเป็นบารมีอ่าที่ว่าปู่เพิ่นก็ซอยซอยดึงซอยอ่าให้น้องอุ๋งอิงได้มาฮู้จักกันผู้ซื้อโทรศัพท์ให้
อืม เดี๋ยวแม่เอาไปเขากรอบอยู่ แมน
ปาดสมาดีให้แท้
คาดว่าผมว่าไม่ได้สิแปดแสนหมดแล้วผมว่ามือปล่อยวิ่งเกินเอาแต่มึง
เลิศ เลิศให้เนาะ ปา ดโอ้เดี๋ยวนี้มามาจากมือละแม่นี่ตาพัดมานี่ตาพัดขึ้นเวที
แต่มื้อ มื้อแรกพู้นจ้ะ
มือแรกนี่จะเด็กมือแล้ว ตาพัดเข้ามานี่เอาเข้ามาอยู่สาวหน่อยนี่เข้ามาอยู่สาวหน่อยนี่เอา
มือลงกรุงเทพ มือแรก ลงสำโรงใต้
ยังไม่ถึงเดือนเลยนี่
สมุทร ปราการ
ยี่สิบแม่นบ่
แมน
ยัง
ก่อนก่อนยี่สิบก็สองมื้อ
ยังบ่ถึงเดือน ไต่เราไต่เต้าไปจากศูนย์ ศูนย์แล้วเราก็ค่อยไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยหนูอยากได้อะไรหนูก็ต้องได้ทุกสิ่งทุกอย่างถ้าหนู กะนึงกะที่บอกล่ะเฮ็ดนิสัยให้มันดีไปล่ามาไหวหูจักอ้อนน้อมถ่อมตน
มืออย่าแข็งว่าดิ
หูจักผู้หลักผู้ใหญ่ไหวโลดผู้ใดมาแต่ไสกะไหวโลดไหวอ้ายไหวพี่ไหวน้องไหวพ่อไหวแม่ไหวสู่ขู่สู่คนมันบ่หักมันบ่ขาดดอกมือนั่น ให้อ้อนน้อมถ่อมตน